บทเรียนที่ 12 ของเศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียน 18 ข้อคิดจากเศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียนแด่คนที่อยากเป็นมหาเศรษฐี ต่อไปนี้เป็นสิ่งที่เศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียนฝากถึงทุกท่าน จากการที่อาบน้ำร้อนมาก่อน ผมรู้ว่าการเป็นเศรษฐีไม่ได้ถูกกำหนดมาตั้งแต่เราเกิด เราจะร่ำรวยมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับว่าเราพยายามใช้ชีวิตอย่างไร เช่นเดียวกับการพยายามเพื่อให้เราเป็นพ่อคนแม่คนอันประเสริฐ ผู้คนที่ได้พบผมถามผมเยอะที่สุดว่าทำอย่างไรถึงกลายเป็นเศรษฐี ทุกครั้งที่ถูกถาม ผมจะตอบว่าทำตัวแบบนั้นแบบนี้ ด้วยไม่มีอะไรจะบอกนอกเหนือไปกว่า ผู้คนชอบคิดว่าต้องใช้วิธีพิเศษถึงจะเป็นเศรษฐีได้ แต่ไม่ใช่เลยครับ ถ้าอยากใช้ชีวิตให้มีสุข คุณจะทำอย่างไร หากวันนี้คุณใช้ชีวิตเปี่ยมสุข พรุ่งนี้ความสุขย่อมมากมีด้วยเช่นกัน หากวันนี้คิดและประพฤติตนอย่างเศรษฐี สุดท้ายเราจะเป็นเศรษฐีจริงๆ แค่กดเครื่องคิดเลขไม่ช่วยให้เรารวยได้หรอกครับ แบบนั้นคงใช้เวลาเกิน 200 ปี กว่าจะเป็นเศรษฐีแถวหน้าที่มีอยู่แค่ 1% ไม่มีทางรวยได้แน่ เศรษฐีคือคนที่คิดจริงทำจริง หวังว่าเนื้อหาที่ผมเขียนต่อไป จะมีส่วนช่วยทุกท่านที่อยากเป็นเศรษฐีได้แม้เพียงเล็กน้อยก็ยังดี ข้อคิดแรก ครอบครัวคืออันดับแรก ครอบครัวต้องมาก่อนทุกอย่าง เมื่อเกิดเรื่องยากลำบากหรือต้องตัดสินใจแสนยาก ขอให้คุณใคร่ครวญก่อนว่าทำแล้วจะมีผลดีต่อครอบครัวเราหรือไม่ คุณต้องรักษาความเชื่อใจของคนในครอบครัว ทั้งความเชื่อใจระหว่างคู่สมรส ความเชื่อใจระหว่างพ่อแม่และลูกๆ หากครอบครัวไม่เชื่อใจกัน จะมีความหมายเท่ากับเราไม่เชื่อใจคนทั้งโลก เพื่อรักษาความเชื่อใจซึ่งกันและกันในครอบครัว คุณต้องระมัดระวังคำพูดจาการกระทำ สมาชิกครอบครัวแต่ละคนต้องพยายามวางตัวให้เหมาะสมตามจุดยืนของตน ข้อคิดที่ 2 ห้ามรักลูกมากเกิน ต้องเลี้ยงลูกแบบไม่สมบูรณ์พูนสุขนัก ถึงมีเงินก็ควรทำทีว่าไม่มี เพราะเงินคือยาพิษร้ายแรงที่สุดสำหรับเด็ก เงินหยิบยื่นความสะดวกสบายแก่เรา แต่ก็เป็นหนทางที่ทำเราตกอยู่ในอันตรายได้ง่ายที่สุด อย่ามอบทรัพย์สมบัติมากๆให้แก่ลูกเลยครับ คุณควรเลี้ยงเขาให้พึ่งพาตัวเองเป็น พยายามสอนให้เขายืนด้วยลำแข้งของตัวเองให้ได้ ขั้วตรงข้ามของการพึ่งพาตัวเองก็คือเงินครับ เมื่อมีเงิน ศักยภาพพึ่งพาตัวเองย่อมมลายลง การเลี้ยงลูกก็เหมือนกับการบริหารจัดการสินทรัพย์ คือต้องให้ถูกต้องและมีคุณภาพ ข้อคิดที่ 3 บริจาค 1% ของรายได้ บริจาค 1% รายได้ของเราแก่ผู้ทุกข์ยากนะครับ 10% ผมว่ามากไป พอเงินชักเยอะบริจาคได้ครั้งสองครั้ง เรามักเลิกทำต่อ 1% นี่แหละกำลังดี หากทำเงินได้1ล้านวอน จงบริจาคเพื่อคนอื่นสัก 10,000 วอน และจงให้อย่างไม่เสียดายเมื่อมีคนเดือดร้อนต้องการใช้เงิน เงินบนโลกเรามีโดยถูกกำหนดคงที่ครับ หากเราทำเงินได้100ล้านวอน จึงหมายความว่ามีใครบางคนสูญเงินเท่าๆกันนี้ไป คุณต้องเปิดกระเป๋าสตางค์เพื่อพวกเขาบ้าง โลกเราจะได้ยุติธรรม ข้อคิดที่ 4 จงทำใจให้กว้าง ไม่จำเป็นต้องหวั่นไหวกับเงินก้อนเล็ก ถึงตอนนี้ไม่มี สักวันเราจะมีมันใหม่แน่นอน หากคุณเคยทำใครเจ็บช้ำน้ำใจ หรือเคยยืมเงินใครมา จงขอโทษเขาจากใจจริง ใช้เงินคืนเขาให้ครบ ใจเราต้องกว้างก่อนถึงจะสามารถบรรจุสรรพสิ่งได้มากขึ้น ขอให้คุณอย่ามองโลกเท่าที่คุณเห็น และอย่าตัดสินอะไรอย่างเชื่อมั่นด้วยความคิดของตนฝ่ายเดียว ข้อคิดที่ 5 อย่าอิจฉาในเงิน ไม่มีเหตุผลใดให้เราต้องตาร้อนเมื่อเห็นเพื่อนบ้านซื้อที่ดิน คุณว่าโลกเรามีเงินอยู่เท่าไหร่ครับ เทียบกับเงินทั้งโลก เงินที่เพื่อนบ้านมีนั้นไม่มากไปกว่าขี้เล็บของมดด้วยซ้ำ อย่าอิจฉากับเงินน้อยนิดนั้นเลย ใจอิจฉาริษยามีแต่ทำจิตวิญญาณคุณเป็นทุกข์ ข้อคิดที่ 6 ลงมือทำอะไรก็ได้ อยากเป็นเศรษฐีอย่าอยู่นิ่งเฉย ไม่ว่าเรื่องใดเมื่อลงมือทำย่อมเกิดความชำนาญ สิ่งที่คนนั่งเฉยจะได้รับมีเพียงริดสีดวงทวารกับไขมันเท่านั้นแหละครับ สัจธรรมโลกเราคือ เราจะได้รับผลมากเท่าที่เราหว่าน จริงอยู่เราไม่รู้ว่าจะได้เก็บพืชผลเมื่อไหร่ แต่ขอเพียงลงแรงหว่านเสียก่อน สักวันย่อมเก็บเกี่ยวผลได้แน่นอน ยกก้นหนักๆแล้วออกไปข้างนอกซะ พิจารณาว่าโลกกำลังหมุนไปอย่างไร วิเคราะห์ว่าเงินกำลังจะหลั่งไหลไปทางไหน นี่แหละครับ คือหนทางแห่งการเป็นเศรษฐี ข้อคิดที่ 7 คนคือคำตอบ คุณต้องทำดีต่อผู้คนนอกจากตัวเรา ทุกคนคือคนอื่น ซึ่งคนอื่นในที่นี้ยังมีความหมายว่า คนผู้ควรขอบคุณ เมื่อพบพานพวกเขาจงพบด้วยใจสำนึกขอบคุณ และต้องเปล่งคำขอบคุณด้วย เศรษฐีรวยได้เพราะคนอื่นช่วยเหลือให้รวย ขอให้คุณมีใจรักและยอมรับแก่ผู้อื่นนะครับ ข้อคิดที่ 8 อย่าคาดหวังในตัวผู้อื่น อย่าหวังว่าคนอื่นจะเสนอโอกาสแก่เราทุกเมื่อ ชีวิตพวกเขาต่างต้องยุ่งหากินหาใช้ ไม่มีทางมาใส่ใจถึงเราหรอกครับ ต่อไปเมื่อมีเรื่องผลประโยชน์ บางคนอาจหลอกใช้เราได้ทุกเมื่อ หากเจอคนแบบนี้จงตัดสัมพันธ์ซะ การถูกหลอกใช้อยู่ตลอดอาจเลวร้ายถึงขั้นถูกโกงก็ได้ ข้อคิดที่ 9 โลกเราไม่มีเหนื่อยเปล่า โลกเราไม่มีของฟรี เช่นเดียวกับที่ไม่มีอะไรเหนื่อยเปล่า ไม่จำเป็นต้องสิ้นมานะหากความพยายามของเราไม่ผลิดอกออกผล เมื่อถึงเวลาผลตอบแทนความเหนื่อยหน่ายของเราจะปรากฏแน่นอน ขอให้ตั้งใจกับทุกอย่าง ไม่ว่าใครจะรับรู้หรือไม่ ขอให้ลงมือทำ พลาดบ้าง พลั้งบ้าง ช่างมัน เมื่อสั่งสมมากขึ้น มันจะช่วยให้เรามีพลังกล้าแข็ง ข้อคิดที่ 10 จงเดินทาง การเดินทางท่องเที่ยว คือสุดยอดวิธีกำราบอารมณ์ชาชิน เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกเหนื่อยๆหรืออ่อนล้า ต้องไปเที่ยวครับ ต้องไปเที่ยวครับ การเดินทางจะช่วยเยียวยามันผ่านการฝึกฝนการลาจากที่เดิมๆ ถ้ามัวแต่คร่ำครวญว่าไม่มีเงินไม่มีเวลา คุณจะไม่ได้ไปไหนตลอดไป สลัดภาระทั้งหมดและทำใจสบายๆไปเที่ยวสิครับ ไปรับพลังชีวิตสดใหม่จากการเดินทางค่อยกลับมา มันจะสร้างพลังงานใหม่ๆได้มากโข ถ้างานที่ทำตอนนี้มันตันๆ คุณต้องเดินทางแล้วครับ ข้อคิดที่ 11 จงสนใจศิลปะ เครื่องดนตรี ภาพวาด ของเก่า บทเพลง เศรษฐีชอบสิ่งเหล่านี้ ศิลปะช่วยฟอกจิตวิญญาณของคนเราให้สะอาด เมื่อจิตใจสะอาด ไอเดียบรรเจิดย่อมผุดขึ้นมา ความคิดล้ำเลิศหาใช่ตัวเราเองคิดออก แต่มันเป็นสารที่โลกส่งแก่เราต่างหาก หากอยากได้รับสารนั้นคุณต้องฟูมฟักจิตวิญญาณด้วยศิลปะ ข้อคิดที่ 12 ถนอมใช้ร่างกาย อย่าหักโหมเกินกำลัง หากร่างกายอ่อนล้าเราย่อมทำงานอะไรไม่ได้ หากเกิดโรคภัย คือศัตรูร้ายกาจที่สุดต่อการเป็นเศรษฐี เพราะร่างกายเราเรารู้จักดี เราจึงต้องเป็นคนดูแล เมื่อเหนื่อยก็จงพักซะ เมื่อป่วยจงไปหาหมอ ต้องถนอมใช้ร่างกายเสียก่อน เราถึงจะทำงานใหญ่ได้เต็มกำลัง เมื่อถึงเวลาโอกาสที่จะให้เรากลายเป็นเศรษฐีจะเข้ามาในรวดเดียว ข้อคิดที่ 13 มองคนรอบๆตัว แค่ดูคนใกล้ตัวของคนคนหนึ่ง เราก็พอรู้ได้ว่าเขาจะรวยหรือไม่ หากต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตตอนนี้ คุณต้องเริ่มจากเปลี่ยนคนรอบๆตัวก่อน คนเป็นสัตว์สังคมครับ เมื่อเข้ากลุ่มใด เราจะมีชีวิตคล้ายคลึงกับคนในกลุ่มนั้น พยายามเข้าหาและใกล้ชิดคนที่มีชีวิตอย่างที่เราปรารถนา แล้วเราจะมีชีวิตแบบเดียวกันกับเขา ข้อคิดที่ 14 หาเวลาส่วนตัว เราจำเป็นต้องมีเวลาของตัวเอง เพื่อครุ่นคิดว่าเรากำลังไปได้สวยบนหนทางของชีวิตเราหรือไม่ บิดเบือนไปจากทิศทางที่เราตั้งใจหรือเปล่า เรากำลังอ่อนล้าอยู่ไหม เจียดเวลาว่างของตัวเองจริงๆสัก 3-4 ชั่วโมงใน1อาทิตย์กันเถอะ ใช้ไปเดินเล่นที่เงียบๆก็ดี หรือจะนอนหลับตาเฉยๆก็ได้ ขอให้คุณได้ไตร่ตรอง ผ่านการบทสนทนากับตัวเองว่า เรากำลังดำเนินชีวิตด้วยความคิดแบบใดอยู่ เพราะคนเรานั้นจะใช้ชีวิตตามความคิดของตนครับ ข้อคิดที่ 15 อย่าหูไวตาไวแบบผิดๆ มีเรื่องพูดจงพูดออกมา ไม่อยากทำจงบอกว่าไม่อยากทำ อย่ามัวแต่จับสังเกตคนอื่น คนหูไวตาไวมีอยู่2แบบ ไม่สังเกตไว้สอพลอเจ้านาย ก็สังเกตแล้วเกรงกลัวเจ้านาย คนที่เก่งกว่าเจ้านายเราบนโลกมีมากมายเกินนับ ทั้งที่ต่อไปเราควรพยายามหาทางใกล้ชิดคนที่เก่งกว่า พอมัวแต่หูตาไวแบบผิดๆ สายตาคุณมีแต่จะแคบลง ข้อคิดที่ 16 อย่าตื่นเต้นกับเรื่องเล็กน้อย แค่ทำเงินได้เยอะขึ้นสักแดง อย่าเพิ่งตื่นเต้นหรืออวดเก่ง สงบใจตื่นเต้นลงซะ แล้วเตรียมตัวทำงานขั้นต่อไปอย่างสงบเยือกเย็น คนที่จบลงแค่รวยด้วยเงินก้อนจ้อย คือคนที่พอใจกับชีวิตระดับนั้น และสร้างขีดจำกัดตัวเองขึ้นมา ส่วนมหาเศรษฐีจะสั่งสมความสำเร็จเล็กๆปีนสู่จุดสูงสุด กระทั่งกลายเป็นความสำเร็จยิ่งใหญ่ พวกเขาจะไม่ตื่นเต้นไม่คุยโวกับความสำเร็จใดๆ เพราะรู้ดีว่าทำไปมีแต่จะเพิ่มศัตรู ข้อคิดที่ 17 อย่าโอ้อวด เงินทอง ชื่อเสียง ยศถาบรรดาศักดิ์ สุขภาพ ลูกหลาน ผลคะแนน จงอย่าโอ้อวดสิ่งเหล่านี้ ทันทีที่คนอื่นๆฟังเราคุยอวด พวกเขาจะกลายเป็นศัตรูของเรา เมื่อศัตรูยิ่งมาก สิ่งที่สูญเสียย่อมมีมากตาม ธรรมชาติของคนทนดูคนอื่นได้ดีมีพรสวรรค์ไม่ได้หรอกครับ ถ้าอยากอวดไปคุยอวดเงียบๆกับคนในครอบครัวของเรา หรือสุนัขสุดน่ารักของเราแทนเถอะ ข้อคิดสุดท้าย ข้อคิดที่ 18 จงชัดเจนและรักษาในสิ่งที่ต้องรักษา เงิน เวลา นัดหมาย สัญญา จงรักษาพวกมันอย่างชัดเจน บอกว่าให้ก็ต้องให้ บอกว่าทำก็ต้องทำ บทสรุปของผลสำเร็จ ประกอบสร้างจนสมบูรณ์มาจากส่วนเล็กๆน้อยๆ หากไม่ชัดเจนคุณจะไม่ประสบความสำเร็จครับ เรื่องอะไรที่ไม่อาจทำได้ลุล่วงอย่ารับปากเสียตั้งแต่แรก ความเชื่อใจของคนเราจะมากน้อยต่างกันขึ้นอยู่กับนิสัยใส่ใจรายละเอียดละออ รักษาสัญญาในเรื่องเล็กน้อย ขอให้คุณเป็นคนชัดเจนนะครับ ถ้าผมเป็นเศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียน ก็ขอให้ทุกท่านเป็นเศรษฐีไอร์แลนด์ เจ้าของเกาะกลางมหาสมุทรแอตแลนติกแล้วกันครับ เศรษฐีกลุ่มนี้กว้านซื้อเกาะสร้างอาณาจักรของพวกเขากันเรียบร้อย และสำหรับคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้ ผมเชื่อว่าสักวัน สิ่งเหล่านั้นจะต้องมาเยือนคุณอย่างแน่นอน ท่านประธานหาเงินมากขนาดนั้นได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ ฉันไม่เคยหาเงิน คนอื่นหามาให้ต่างหาก คนเราน่ะนะ ในชีวิตแต่ละคนจะมีตอนที่ทำเงินได้ครั้งสองครั้ง ชีวิตจะแตกต่างกันไปตามการเลือกของเจ้าตัวในช่วงเวลานั้น ถ้ามัวแต่ชอบใจใช้เงินจนเกลี้ยง ต่อไปจะไม่มีโอกาสอีก แต่หากใช้โอกาสให้เป็น โอกาสจะเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ ดังนั้นเวลาทำเงินได้ เธอต้องใช้ชีวิตอย่างถ่อมตัว จบบทสุดท้ายของเศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียน สุดท้ายนะครับ ผมขอขอบคุณทุกคนจากใจจริงๆนะครับ ที่ฟังหนังสือเสียงเล่มนี้จนจบ จุดเริ่มต้นของการทำหนังสือเสียงเล่มนี้เริ่มจากการที่ผมอ่านหนังสือเล่มนี้จบ และตัวผมเองก็ได้แง่คิดอะไรหลายๆอย่างจากหนังสือเล่มนี้ ตัวผมเลยอยากแบ่งปันสิ่งเหล่านั้นให้กับคนอื่นได้ฟังบ้าง และผมก็อยากให้ทุกคนนะครับ ซื้อหนังสือเล่มนี้เก็บเอาไว้ และผมเชื่อครับ ถ้าคุณหยิบหนังสือเล่มนี้มาเปิดอ่านอีกครั้งในอีก 5 ปีข้างหน้า คุณจะได้แง่คิดและมุมมองอะไรที่ต่างไปจากตอนนี้อย่างแน่นอน และสุดท้ายก่อนจากกันครับ ผมขออวยพรให้ทุกคนผ่านพ้นปัญหาที่เจอไปในขณะนี้ และกลายเป็นเศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียน เพื่อส่งต่อความคิดดีๆให้กับผู้คนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการรับฟังครับ สวัสดีครับ